สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะคะ อันนี้คือคลิปที่สองนะคะ คลิปที่สอง ก็จะมาเคลียร์ให้มันชัดเจนเนาะ คลิปแรกก็เคลียร์เรื่องที่มาของกล้องนะคะ <coughs> ขอบคุณค่ะ คือ กล้องวงจรปิดเนี่ยไอคลิปแรกก็คือสรุปว่า ชาวบ้าน เป็นคนขอนะคะ ชาวบ้านเป็นคนร้องขอผ่านน้องสอดว่าขอกับน้องสอดนะคะ ไม่ใช่ว่า จู่ๆแล้วน้องสอดเขาจะมาติดตั้งให้นะคะ ไม่ใช่นะ ต่อไปคลิปที่สองเนี่ย เจมีก็อยากจะขอร้องมากๆเลยนะคะ คืออยากจะให้เราเคลียร์กันจบในคลิปนี้นะคะ เพราะว่า คือเรามองแล้ว เราดูแล้วมัน ปัญหาที่กำลังจะมานี่เยอะมาก คือ ลำพังเจหมี กับชาวบ้านคงจะรับมือไม่ไหวนะคะ ก็เลยจะขอเคลียร์ประเด็นตรงนี้ให้จบก่อนเนาะ จะเคลียร์เรื่อง อันดับแรกเคลียร์เรื่องไอ้นี่ก่อนเนาะค่ะเนาะเรื่องปิดบัญชี เรื่องปิดบัญชี แล้วก็เรื่องไปอำเภอหรือว่าเรื่องอะไรอะไรก็แล้วแต่นะคะ คือวันนั้นเนี่ย <coughs> วันที่ตั้งใจจะไปปิดบัญชี คือทางเจ๊หมีเองเนี่ยได้คุยกับสอดได้คุยกับน้องสอดเขาประมาณว่า คล้ายๆกับเป็นการปรึกษากันเพราะเราก็ไม่รู้เนาะตอนนั้น คือ บ้านกกอกเนี่ยบ้านกกอกเนี่ยมันขึ้นกับเทศบาลตำบลกกตูม เราก็เข้าใจว่าไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเราก็ควรจะไปทางเทศบาลไหม แล้วเทศบาลเขาก็จะส่งเข้าอำเภออะไรประมาณเนี้ย ส่งเรื่องเข้าอำเภอ เรื่องไปขอ ออกใบอนุญาตเรียอะไรตอนนั้นนะคะ ก็เลยคุยกันแล้วก็พากันไปนะคะวันนั้นเจมิงก็ได้ไปกับน้องสอดเขาด้วย พอไปแล้วเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลเขาก็บอกว่า เรื่องแบบนี้นี่ เราต้องเข้าอำเภอกันเนาะเข้าอำเภอกัน แต่ที่ไปวันนั้นก็ไม่ได้ไปเสียเที่ยวนะคะ เพราะว่า เราก็ มีการติดไฟส่องสว่างด้วยเนาะเพราะว่าตอนนั้นเรากะว่าจะติดใส่เสาไฟฟ้า ก็เลยได้ไปขออนุญาตกับเขาก็โอเคได้ในส่วนตรงนั้นนะคะ หลังจากเสร็จภารกิจตรงเทศบาล ก็ได้ขี่รถ <coughs> จากเทศบาล เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปอำเภอดงหลวง ซึ่งระยะทางกิโลมันไกลค่ะมันไกลยอมรับเลยว่าไกลถนนมันก็ขับรถยาก พอไปถึงอำเภอดงหลวงเนี่ยก็ใช้เวลาเยอะพอสมควร จากนั้น พอไปแล้วก็เข้าไปพบเจ้าหน้าที่ทางอำเภอ เพื่อที่จะไปขอใบ อนุญาต ในการเรี่ยไรหรือว่าในการรับบริจาคเพื่อที่จะนำมาซื้อกล้องวงจรปิดให้แก่ชาวบ้านนะ และ ทางอำเภอเขาก็ พูดว่า คือเรื่องนี้น่ะเขาไม่สามารถจะตัดสินใจ เองได้ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่โดยเฉพาะบ้านกกอกแล้วเนี่ย มันยังเป็นประเด็นอยู่ แล้วก็ มันจะไปติดมันจะกลัวมันจะไปเข้าข่ายเหมือนคดี ของลุงพลที่ยังค้างไว้อยู่2 คดีนะคะทางอำเภอเขาชี้แจงนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาน่ะจะรับเรื่องไว้ ตอนนี้จะรับเรื่องไว้ แล้วก็จะส่งเข้าทางจังหวัด ว่าเขาจะยังไงแล้วทางจังหวัดเขาจะส่งเข้าไปในส่วนกลางอีกครั้งหนึ่งในเรื่องที่เราขอไปนะคะ ว่าเขาจะอนุญาตไหม ในวันนั้นนะคะ แล้วพอแล้วเจมี่ก็ได้ถามไปวันนั้นอะถามไปว่า ถ้าคำว่ารอนี่รออีกกี่วันคะนานไหม เขาก็ให้คำตอบไม่ได้ เขาก็บอกเลยว่าเขาให้คำตอบไม่ได้ในส่วนนี้นะคะ ก็หลังจากเขาก็บอกว่าวันนี้ พวกคุณถือว่า มายื่นเรื่องเนาะผมก็จะรับเรื่องไว้ คือแต่รับเรื่องไว้แต่ยังไม่มีคำตอบให้นะคะ ก็เลยพอเสร็จเราโอเคเรารู้แล้วแหละว่าทางอำเภอเขาคงยังจะไม่มีคำตอบให้เราได้ไม่สามารถให้คำตอบเราได้ณตอนนั้น พอเสร็จจากอำเภอลงมา มันเป็นเวลาบ่าย 3 โมงพอดีถึงหน้าธนาคาร ซึ่งธนาคารน่ะมันปิดแล้ว มันปิดพอดีนะคะก็เลยไม่ได้ปิดบัญชีเพราะว่าช่วงนั้นเขาก็ น่าจะเป็นระเบียบ โควิดด้วย เขา อนุญาตให้รับคิวได้แค่บ่าย 3 ตรงค่ะ แล้วก็ ประเด็นต่อมานะคะ ที่บอกว่า โอเคแล้วทีนี้ ทางอำเภอก็ยังไม่สามารถออกใบอนุญาตให้เราได้เนาะ แต่ว่ากล้องวงจรเนี่ยมันมาแล้ว แล้วทางน้องสอดเขาก็ได้โทรมาหาเจ๊หมีเลยนี่พูดจริงๆนะคะ โทรมาพูดว่า ถ้าสมมุติว่าทางอำเภอ เขาโทรมา ก็ให้บอกว่าชาวบ้านเนี่ย คือรอไม่ไหว แล้วก็เลยพากัน ซื้อกล้องมาติดเองคืออันนี้ คือเข้าใจนะว่ามันเป็นคำที่เฉพาะหน้านะคะก็เข้าใจเนาะ เป็นคำเฉพาะหน้าที่เราแก้เฉพาะหน้า แต่อยากให้มองกลับอีกอย่างนะคะคืออันนี้พูดจากใจพูด ไม่มีใครใช้ให้พูดไม่มีใครใช้ให้มาทำคลิปนะคะแต่ ด้วยตัวของเจ๊หมีเองเนี่ยเห็นแล้วเห็นคอมเมนต์ต่างๆนานาเห็น ก็เลยเกิดความไม่สบายใจทางน้องสอดก็คงจะน้อยใจคงคิดว่าอีกทางน่ะ คงจะสงสัยอันนี้เจ๊หมีรับประกันได้นะคะวันที่น้องสอดมา มีคนโทรมาหาเจ๊หมีแล้วก็บอกว่าให้คอย support น้องเขาหน่อยนะ เพราะว่าเขาไปคนเดียวก็สงสารอยู่ถ้าอยู่ ใกล้เนี่ยจะขับรถไปอยู่เป็นเพื่อนแล้วอะไรประมาณเนี้ย มันอาจจะเป็น ในมุมมองของเจ๊หมีเนี่ย มันอาจจะเป็นแบบ เขาอาจจะห่วงเกินไปไหมห่วงแบบคือไม่อยากให้เขาคงถ้าเจ๊หมีคิดไม่ผิดนะ เขาคง ไม่อยากให้ สอดน่ะหรือน้องสอดเนี่ยต้องมีมลทิน ก็เลยอยากจะทำอะไรที่ให้มันโปร่งใส ก็อันนี้ก็ยอมรับว่าน้องสอดเขาเนี่ยเป็นคน ร่าเริงเป็นคนทำงานแล้วทำงานด้วยแบบสบายๆเนาะ ทำงานแบบสบายๆแกทำงานแบบไม่เครียดไม่ซีเรียสอะไร แต่ด้วยความเป็นห่วงเนาะด้วยความเป็นห่วง คือกลัวจะพลาดกลัวว่าฝั่งโน้นจะหาแนวทางมาตำหนิน้องอะไรประมาณเนี้ย ก็อยากจะชี้แจงตรงนี้นะคะทุกคนเป็นห่วงน้องสอดนะคะไม่ใช่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ ก็เขาก็พยายามโทรมาหาเจ๊หมีว่าให้คอย support เราก็ไม่รู้หรอกเนาะว่า support นั้นมันคืออะไรก็บอกว่า support นั้นมันคืออะไรพี่ก็เลยถามไปก็ดูแล take care เขาหน่อยช่วยดูเรื่องอาหารแต่ว่าเรื่องอาหารนี่ก็ ยายถอนเขาก็เต็มที่ค่ะก็โอเคอยู่ ไอ้เรื่องที่ชี้แจงมาเนี่ยคือเป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะคะ คือเป็นเรื่องจริง แล้วก็หลังจากที่ปิดบัญชีอะไรแล้ว ก็โทรมาประมาณว่าสอดเขาบริสุทธิ์นะเขาขาวสะอาดนะเขาสามารถชี้แจงเงินในบัญชีทั้งหมดได้ ก็เจ๊หมีก็ขอเป็นส่วนกลาง อยากจะขอร้องนะคะ ตอนนี้อย่าเพิ่งแตกแยกกันนะคะ เพราะว่า ชาวบ้านเนี่ยต้องการความช่วยเหลือจากพวกพี่ๆท่านๆทุกช่องเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ คืออยากจะ ขอร้องโทษกราบร้องก่อนก็ได้นะคะ คือ ทำไม บางคนอาจจะคิดว่าทำไมถึงมีแต่เจหมี่ที่ออกมาเนาะ ก็ชาวบ้านยังไงก็เป็นชาวบ้านเขาก็เป็นอยู่ประมาณเนี้ย แล้ว สิ่งที่เจหมี่ยังเป็นกังวลอยู่ตอนนี้คือเรื่องวัดภูหลวงนะคะ คืออยากจะเตือน คือ ไม่ว่าใครจะคิดอะไรเนาะค่ะเนาะ คือ ที่เจหมี่ออกมาพูดออกมาอธิบายเพื่อเป็นส่วนกลางนี้ถ้ามันมีความผิดพลาดประการใด ก็ขอกราบขอโทษนะที่ตรงนี้ด้วยถือว่าเจ๊หมีเป็นคนสื่อสารผิดเลยก็ได้ไม่อยากจะให้โทษ กันไปโทษกันมานะคะเนาะแบบน้องสอดเขาก็คงจะทำเต็มที่แต่แกก็อาจจะน้อยใจ และส่วนที่คนที่เขาเป็นห่วง คือเขาก็เป็นห่วงน้องสอดคือไม่อยากจะให้คนที่ทำดีน่ะมามีมลทินก็เลยมีการ อาจจะเหมือนกับการเป็นการอะไรอ่ะเป็นการอยากจะช่วยชี้แจงให้ มันขาวให้มันสะอาดอะไรประมาณนั้นนะคะเจหมี่เข้าใจแบบนี้ แล้วก็คลิปนี้นะ กล้าสาบานได้เลยว่าไม่มีใครจ้างมา ไม่มีใครสั่งให้ทำ คือทำเองนะคะ คือ เราเจอปัญหาแล้วเราก็กินข้าวไม่ค่อยได้เนาะ คืออยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ย <coughs> คืออยากจะให้ไหนๆเราก็ มาถึงจุดนี้แล้ว บ้านกกอกก็อย่างที่พวกพี่ๆท่านๆเห็น คือชาวบ้านคงจะไม่มีปัญญาไปต่อล้อต่อเถียงกับเขานะคะ ตอนนี้วัดภูหลวงเท่าที่ทราบมาคือ เขาปูทางแล้วนะคะเขาปูทางแล้วคงจะ พญานาคก็คงจะเกิดขึ้นจริง ถ้าถามในความคิดของเจ๊หมีเนี่ย ถ้าพญานาคเกิดขึ้นตั้งแต่ ตรงนู้นตั้งแต่ที่แรกคงจะไม่มีปัญหานะคะ แต่นี่ แค่พญานาคตัวเดียวท่านก็ยัง ยังเคลียร์ไม่ได้ แล้วการอยู่ๆแล้วจะมาทำพญานาคอีกที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นยังไง แล้ววัดเนี่ย วัดภูหลวงเนี่ยจะปลอดภัยไหม และพระอาจารย์ท่านจะได้อยู่ต่อไหมอันนี้คือความรู้สึกของ เจ๊หมีโดยส่วนตัวนะคะ อยากจะขอร้องพี่ๆทุกท่านช่วยชาวบ้านอีกครั้งหนึ่ง คือชาวบ้านน่ะ จะให้เขามาป่าวประกาศร้องขอเนี่ยเขาคงจะ ทำไม่ได้นะคะ ขอกราบ ขอร้องนะคะอย่าเพิ่งเข้าใจอะไรกันผิดต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะเนาะ เอาเป็นว่า ต่างคน ต่างอาจจะเข้าใจเป็นคนละแบบนะคะ แบบน้องสอนนี่ก็ เราก็เป็นกำลังใจให้ คนทำดีก็ย่อมตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะแล้วก็ขอบคุณ พี่ๆที่เป็นห่วงน้องเขาแต่ว่าการเป็นห่วงก็พี่เขาเนาะเขาก็ ไม่ได้แสดงตัวซึ่งนั่นมันหมายความว่าการไม่แสดงตัวเขาก็ไม่รู้ว่าเจตนาของเราคือเราหวังดีกับน้อง อันนี้ก็สาบานได้นะคะคือไม่มีใครจ้างมาแล้วก็ ไม่มีใครจ้างให้ทำคลิปทำเองค่ะเพราะว่าเรารู้แล้วว่า เรารู้เราก็ไม่สบายใจเนาะ และประเด็นทั้งหมดก็คือสรุปให้เลยนะคะสรุปให้เลยคือ กล้องวงจร ชาวบ้านร้องขอกับน้องสอนหรือว่าผ่านทางน้องสอนนะคะ คือนี่คือเคลียร์นะคะแล้วก็ประเด็นที่ตั้งใจว่าที่บอกให้ชาวบ้านออกมารับหน้าคือตอนนั้นเราคือคิดอยากจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะมันอาจจะสื่อสารกันผิด
เรา
หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ก็อยากจะให้เรา
โจอีจิเจ
เชื่อมั่นนะคะเชื่อมั่นในการทำดีเนาะ
อันนี้เขียนว่า
เจมีอาจ จะเป็นคนที
สับปะรด อันนี้
่พูดไม่เก่งนะคะคือคิดยังไง
สับปะรด
ก็พูดแบบนั้นนะคะ
เขียนให้ดู
คิดยังไงก็คือพูดไปแบบนั้น ก็เป็นห่วง คนในหมู่บ้านเป็นห่วง วัดแล้วก็เป็นห่วงพระอาจารย์คือตอนนี้ แค่ลำพังเจ๊หมีเองคงจะช่วยเหลือพระอาจารย์ไม่ได้ ถ้าไม่มีพวกพี่ๆนะคะก็อยากจะขอร้อง พวกพี่ๆขอไหนๆเราก็จุดวัตถุประสงค์ของเราก็คือ
นะคะไม่อยากจะเข้าบ้าน
วัตถุประสงค์ของเราก็คือ เราอยากให้ความเป็นธรรมกับน้อง เราอยากให้จับคนร้ายได้ คือเรามีวัตถุประสงค์เดียวกันนะคะ ก็อยากจะขอร้องในจุดตรงนี้ด้วย คือ ถ้าจะให้ชาวบ้านเนี่ยไปพึ่งพาอาศัยผู้ใหญ่ก็คงไม่ได้แล้ว อย่างที่ทุกท่านทราบนะคะ คือมันเหมือนกับชาวบ้านถูกลอยแพแล้วตอนนี้เนาะ ก็พวกพี่ๆน้องๆหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าทุกท่าน ทุกท่านเลยนะคะ เป็นที่พึ่งของชาวบ้าน เป็นที่พึ่งแล้วจริงๆ เป็นที่พึ่งสุดท้ายแล้วจริง ๆนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไม่สามารถจะมาทำเหมือนที่พวกเราทำได้นะคะ ก็อยากจะฝากพี่ๆช่วยในเรื่องนี้ก่อนนะคะ เป็นว่าเรื่องกล้อง อยากจะขอร้องให้เคลียร์กันจบในคลิปนี้นะคะ ถ้างั้นก็ถือว่ามันเป็นความผิดของเจมี่ก็ได้นะคะ เจมี่อาจจะสื่อสารผิดไปหรือว่าทำให้อีกคนต้องเข้าใจผิดอะไรประมาณเนี้ย ก็กราบขอโทษด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ